ลมมันพัดอะดิ เต็มที่โดน วิ่งวิ่งมุดป่า ใสสวยด้วย โดนโดนโดนหมายนี้โดนอีกแล้วกัดเบาๆแล้วตัวนี้กัดปุ๊บ ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับผมนะก็ วันนี้ออกมาสายแล้วนะครับตอนนี้ก็10 โมงแล้วเตรียมของแต่ ตี 5:30นะครับผมฝนตกเตรียมของเสร็จฝนตกก็เพิ่งได้ออกมาก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ออกมาสายแล้วด้วยก็วันนี้ก็มากับเจ้ากบยาง นี่นะครับจอแดนนะครับนะ จากเพจ Fishing Story นะครับผมบายนโยนะครับผมแล้วก็ สาย PE เป็นสาย PE Viper Premium P2 นะครับผมจากเพจ Viper PE Thailand ก็วันนี้ก็มาลุยหมายเด็ดเลยนะครับผมหมายนี่ นะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าครับผมไปเลยครับ มีตัวไหมอ๋อ โดนโดนโดนหมายนี้โดนอีกแล้วกัดเบาๆแล้วตัวนี้กัดดังตุ๊บ กำลังหันไปมองฝั่งนู้นพอดีเลย ไซส์ไม่ใหญ่มากครับตัวนี้แต่ก็ได้อยู่นะฮะ หมายเด็ดหมายเดิมครับกบยางจอแดน เต็มคอตัวนี้ นี่ ดูดดังจ๊บเลยตัวนี้ ไซส์สักประมาณสัก4 ขีดได้มั้งกบยางจอแดนสีน้ำตาล จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่กันหน่อยนะ มีตัวไหมลกหมดแล้ว กัด กัดนี่โดน ทำมากัดตอนแรกจะยกเหยื่อขึ้นแล้วนะ ตามมาทีหลังนะ โอ้ใส่ดีเลย มาแล้วครับหนึ่งแต้มปลาช่อน ตอนแรกจะไปแล้วนะมากะว่าไม้นี้แล้วก็ไปแล้วมาอยู่ตรงนี้พุ่งตามมาเลยนะครับผม กบยางจอแดน สีเทานะผมใช้สวยๆเลยจัดไปหนึ่งแต้มครับผม ดูก็ไม่เอาซะแล้ว นี่ ตีตัวครับ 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 โดนโอ้หลุดอีกแล้ว อะไรเนี่ย ไม่ได้งัด กัดแล้วติดหลุดเฉย ตัวน้อยหนึ่ง ไอ้สัตว์ ลมพัดอะดิ เต็มที่โดน วิ่งวิ่งมุดป่า ใสสวยด้วย ใช้ดีครับ แต่เข้าป่าที่ปัญหา หญ้า ต้องให้สูงสูงเข้าไว้ นั่นมุดหญ้าแน่เลย ใหญ่เลยครับใหญ่เลยตัวนี้ มาแล้วอีกหนึ่งแต้มครับ น้ำเริ่มมากันนะหมายนี้นี่กบยางจอแดนครับผมไซส์สวยๆเลยปลาช่อน ตัวนี้ไซส์ดีเลยนะผม ดู เต็มปากเต็มคำเลยครับผมกบยางจอแดน จัดไปหนึ่งแต้มครับผม ไหนมีตัวหรือเปล่า ดูมันกระโดดกัด กัดเสียโหดเลย ตัวนี้ ดีไปไหน เล็ก โดนครับโดน กัดไปรอบแรกไม่อยู่นะรอบสองเรียบร้อยนะ นี่ไซส์ดีอยู่นะ ติดจ้าติดจ้า นี่มาแล้วไซส์สวยครับอุ๊ยหลุดโอ้โห ติดขอบปากหน่อยเดียวโอ้เบ็ดตัวเดียว ยกลอยหลุดเลย เรียบร้อย โถเอ้ย ไซส์สวยด้วย แล้ว โดน ไซส์ไม่ใหญ่นะ หมายนี้ กลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ยังไซส์ป๊อกอยู่ดี <laughs> ไม่ใหญ่นะตัวดู กบยางจอแดน ไม่มีไซส์ใหญ่นะครับผม มีแต่ไซส์ป๊อกๆจัดไปหนึ่งแต้มก่อนครับผม หมายนี้เดี๋ยวค่อยว่าใหม่ ครับนะก็วันนี้ก็พอก่อนครับผม ลมมาครับผม อากาศก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกครับเมื่อเช้าก็แดดดีๆอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกลมก็แรงครับผมตีไม่ไหว ก็เลยพอแค่นี้ก่อนครับผมก็วันนี้ก็พอได้แต้มมาอยู่นะ 3-4 แต้ม ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยออกมาใหม่ครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ